สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดปู่ตานะคะ ทำความสะอาด บ้านปู่ตา เดี๋ยวเราจะมีตักบาตรนะคะ อีก2 วันเราจะตักบาตร นี่ค่ะปู่ตา ปู่ขุนวัง
ป้าตอหนูถึงพื้นเลย
เหรอ ยายดิไม่ใช่ป้า เออ อ่ะ บริเวณโดยรอบ
ไม่สะอาดแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน
นิดเดียวก็เสร็จแล้วมาจอยมา ช่วยกันนิดเดียวก็เสร็จกี่ได้ละ
กวาดไม่เป็น
เออกวาดไม่เป็นเดี๋ยวก็เสร็จเอง เอากวาดมอนเร็วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ช่วยกัน ทำงาน โอ้อีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวก็เสร็จแล้วนิดเดียวก็เสร็จแล้ว